เปิดตัว สาม เรือนใหม่กับ SEIKO Prospex Alpinist หนึ่งเก้าห้าเก้า Reinterpretation ที่นำจุดเริ่มต้นจากปี หนึ่งเก้าห้าเก้า มาปรับปรุงให้ทันสมัย แต่ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายและรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Seiko Alpinist ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า มาทำความรู้จักกับ SEIKO Prospex Alpinist รุ่น เอส พี บี สองสี่หนึ่ง เจ เอส พี บี สองสี่สาม เจ และ เอส พี บี สองสี่ห้า เจ กันครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ที่อิงความคลาสสิกในอดีต โดยตัวเรือน Stainless Steel ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบแปด มิลลิเมตร หลักชั่วโมงยังคงมีเอกลักษณ์จากรุ่นบุกเบิกในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า แต้มโดยสารเรืองแสงลูมิไบรท์ที่ส่องสว่างยามค่ำคืน หน้าต่างวันที่อยู่ที่ตำแหน่ง สาม นาฬิกา ต่างจากรุ่นดั้งเดิมที่ระหว่าง สี่ และ ห้า นาฬิกา หน้าปัดนั้นมีการขัดลายแบบ Sunburst ทำให้หน้าปัดของนาฬิกาทั้ง สาม เรือนนี้ดูมีมิติ สำหรับตัวเรือนนั้นมีการขัดแต่งที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีการสะท้อนแสงเงาที่งดงามและดูทันสมัย นาฬิกาทั้ง สาม เรือนนี้ขับเคลื่อนด้วยกลไกรุ่น หก อาร์ สามห้า ที่สามารถมองเห็นการทำงานผ่านฝาหลังตัวเรือน เป็นกลไกขึ้นลานอัตโนมัติที่ให้สัญญาณนาฬิกา สาม เฮิรตซ์ และสามารถสำรองพลังงานลานได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมง สำหรับรุ่น เอส พี บี สองสี่หนึ่ง เจ จะมาพร้อมกับหน้าปัดสีเงิน สายสแตนเลสสตีล สนนราคาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอส พี บี สองสี่สาม เจ จะมาพร้อมกับหน้าปัดสีเทาดำ สายสแตนเลสสตีล สนนราคาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท และ เอส พี บี สองสี่ห้า เจ จะมาพร้อมกับหน้าปัดสีเขียวและสายหนัง สนนราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท โดยทั้ง สาม เรือนนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วที่เคาน์เตอร์ไซโก้ รวมถึงไซโก้บูติกที่เซ็นทรัลพระรามเก้า สำหรับคลิปหน้าจะเป็นนาฬิกาเรือนใด รอติดตามครับ